เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ทำสวนนะครับก็รับเหมาทำสวนนะฮะยังไม่เสร็จเลยนะครับผมยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับก็เหลืออีกหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้ทำนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพาทุกคนนะครับไปตัดไม้ออกนะครับตามถนนอะไรประมาณนี้นะไปเคลียร์ต้นไม้ออกนะครับตรงที่แบบว่าเอาไว้แบบปลูกสวนอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราจะตัดไม้แล้วก็ใส่เทรลเลอร์ขนออกมานะครับก็ตอนนี้พาเสี่ยปามาซื้อปิ้งไก่นะครับนี่ฮะปิ้งไก่ไหม้นะฮะไม่ยันคนขายนะครับดูดิ <laughs> ดูหน้านะครับผมหน้าเยินหมดเลยอ่ะดูดิโอเคประมาณนี้นะครับวันนี้เรามากับ อีซูเดก้านะครับผม195นะครับคันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางนะครับไปที่หน้างาน วันนี้มากับ S700 เสี่ยปาล์มนะครับ
ใช่ครับ โคตรหล่อเลยครับ
มาครับ เอ้ยไม้ใครวะปาล์มมาทิ้งไว้กลางถนนนี่
ไม้ของพลทหารครับ
<laughs> ไม้ของใครนะ
พลทหาร
<laughs> อ๋อพลทหารไม่อยู่แล้วป่ะ
เศร้านะทุกคนนะ ไปเก็บกลับไปแล้วจะเป็นทหารแล้ว
เห มือนขาดอะไรไปสักอย่างนี่แหละใช่ไหม
ถ้าขาดตัวป่วนเนี่ย
อันนี้ S700 ปาดหน้านะครับ ไม่ได้นะแบบนี้นะครับยอมไม่ได้นะฮะ ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้นะฮะ
<laughs>
ไม่ยอมครับแบบนี้ไม่ยอม เหมือนรถพี่จะแรงกว่านะเว้ยปั๊มอย่าคิดแบบนั้นอย่า <laughs> บอกแล้วว่าอย่าบอกแล้ว ช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้นะ <laughs> โอ้รถคุณไม่แรงครับคุณจะมาแบบเทียบกับรถผมไม่ได้นะฮะ คุณศักดิ์ชัย
โอ้พอคุณพอมีรถคุณในคุณพูดใหญ่เลยนะ คลิปที่แล้วคุณเงียบกิ๊บเลย
<laughs> ทำไม โอ้ลงทุ่งนาไปแล้วอ่ะทุกคน
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
เริ่มจากตรงไหนก่อนดี
ตัวไหนก็ได้ครับเอาต้นไหนเลยต้นไหนก็แล้วแต่เลย
เดี๋ยวพี่เข้าไปด้านในก่อนเลย นี่เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนเลย ตัดออกให้หมดเลยเนาะ
ครับผม
โอเค ไป
เอาต้นไหนก็ได้ครับตัดไปเลย
โอเคมา เดี๋ยวเริ่มจากนี่เลยต้นใหญ่ก่อนเลยนี่
นะครับ
ทำไมต้นนี้มันอยู่คู่กันเลยวะ ตัดไงนี่
ผัวเมียได้ป่ะ
มันตัดได้แบบมันเหลือตอว่ะ มันมีรถไอ้มันมีรถไอ้นี่ตอไหม
ไม่เป็นไร มันมีอยู่มีอยู่ มี
เดี๋ยวเอารถไถมานี่เนาะ
ครับผม
รถไถถอนตอ มันถอนได้จริงเหรอวะ
ไม่มันเป็นแบบเหมือนใบเลื่อยอ่ะ
เอาเชื่อแล้วไอ้ปาล์มต้นไม้ลอยได้ปะ อ๋อมันจะค่อยๆกินไปใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวค่อยเอาไอ้เครื่องอันนั้นมา โอเคโอ้โหล้มใส่รถเทรลเลอร์แล้วว่ะชิปหายแล้ว
ผมไม่เซียนเลย
มาแล้วคุณนักเกม2ไอ้กิ่งนี้ต้องตัดด้วยเหรอวะ
<laughs> มันมี damage ทุกอันนะ
โอ้โห นี่มันจะสมจริงไปไหนวะ ตัดยากเว้ยต้นนี้
เอาต้นไหนต่อดีครับ
โอ้ เดี๋ยวพี่ตัดอันนี้เลยดีกว่าปาล์ม มันกิ่งไม้มันเยอะว่ะ ตัดยากนิดนึง
โอ้ไม่เซียนครับไม่เซียนครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
วันนี้อยู่กับบางปลาไม้ใหญ่นะครับ
แห่งเทือกเขาศกใช่ไหม
ใช่ครับเขาศก
โอเค
ณเมืองสุราษฎร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัดยากชิบหายเลย
คิดผิดแล้วปาล์ม
ต้องมานั่งไล่ตัดกิ่งอะ
แล้วกิ่งนี่คือแบบต้องเก็บออกทุกอันนะนี่ ต้องเอาแบบเอารถไถ มาเก็บใส่อะไรเงี้ย
ไม่ เดี๋ยวโยนเอาแถวเนี้ย
ฮะ
เดี๋ยวจับไปโยนแถวแถวเนี้ย <laughs>
<laughs> โอ้ปาล์มเอ้ย มันแบบว่ามัน เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยดูดิ หมดคำจะพูดเลยว่ะ มันต้องตัดกิ่งออกอ่ะมันเกาะกันอ่ะ
ผมเอาเฉพาะท่อนกลางมาใช่ไหมท่อนใหญ่อะ กิ่งผมค่อยตัด ภาพอาจจะมั่วหน่อยนะทุกคนนะ โอเคได้สองท่อนแล้ว
พี่จะมาเน้นตัดไอ้ตรง ไอ้เขาเรียกอะไรวะ ไอ้ตรงนั้นมันอะ
ต้นไม้
ไอ้ตรงไอ้ใต้กิ่งมันอะปาล์มเขาเรียกอะไรวะ
เออใช่ใช่ผมตัดตรงนั้นเหมือนกัน
มันน่าจะพอดีกับรถเราอะ
จริงเดี๋ยวผมค่อยไปตัดเอา
เราไม่ได้เอารถพ่วงมาเราเอา10
เอ้ยค่อยเอาไปทิ้ง
ล้อมา
แต่โคนมันใหญ่มากเลยมันสูงมากเลย
โอเค สูงแล้วก็แบบ กิ่งเยอะตัดยากนะครับ กิ่งเยอะมากเลย เดี๋ยวดึงออกมาก่อน เดี๋ยวไปถอยเทรลเลอร์มาฝั่งนี้ดีกว่าว่ะ
เออ แล้วจะตัดยังไงอะต้นไม้มันอยู่ด้านบน
เดี๋ยวได้เก็บไฟท้ายก่อนนี้เก็บไฟท้ายได้
ไม่บอกผมไม่ต้องเก็บครับ
ไม่มี มันอยู่
เฮ้ยมีเหมือนกัน
ไม่มันอยู่ไอ้นี่ไงมันมีอยู่คนละแบบไงใช่ไหม
อยู่ท้ายเลย อ่า
มันมีอยู่คนละแบบ โอเคเดี๋ยวเก็บอันนี้ขึ้นรถก่อนเลย อันดับแรก
เราก็จะตัดต้นนี้ด้วยนะทุกคนนะ ไปดีกว่านะทุกคนนะ ตึ้ม <laughs> ไม่โดนเลย
อะไรวะ
กล่าวผิดไปเลย
เชี่ยปาเกือบทับหัวพี่วะเองตัดต้นไม้นี่
<laughs> เน้นต้นใหญ่นะของเราอะ
ไอ้ปาล์มคิดร้ายว่ะไอ้ปาล์ม
เปล่าครับเปล่าครับ หวังดีครับ
คิดร้ายอ่ะ น่าจะใส่ได้ประมาณท่อนสองท่อนอะไรประมาณนี้ สองสามท่อนอ่ะ ได้อยู่ไม้ท่อนใหญ่เนาะ
อ่า
เอาท่อนนี้ไปก่อน เดี๋ยววันต่อมาต้นไม้หายหมด
เดี๋ยว
ต้องเลี้ยงดีๆครับต้นไม้
เราต้องมาขุดสระด้วยนะทุกคนนะ
คุณสาววันไหนครับผมรออยู่
เออยังไม่แน่ใจครับอันนี้ต้องดูก่อน
เดี๋ยวรัดเชือกไว้ก่อนดีกว่าวะ กดตัวไหนวะตัว R โอเครัดเชือกไว้ละ ต้นนี้ขอได้ไหม
ต้นไหนครับ
<laughs> เนี่ยที่คุณจะตัดใส่หัวผมนี่
อ๋อเอาเลยเอาเลยผมตัดเล่นนั่นแหละ
อ๋อจะตัดใส่หัวผมว่างั้น
ใช่ครับ <laughs>
ดูไว้นะครับดูไว้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเอาท่อนนี้ไปด้วยก็ได้ท่อนเล็กเกินว่ะ
อ้าวไม่ผมหายอะ
เอาท่อนนี้ดีกว่าเว้ย ไอ้ต้นกล้วยนี่ต้องเอาออกด้วยไหมอ่ะ
ไม่เอาออกเดี๋ยวไม่ควรล้ม
เอ้ยมันล้มได้เหรอ
ไม่ ว่าไป คุณอย่าเพิ่งพูดได้ไหมครับ
<laughs> โอ้โป๊ะแตกเลยว่ะอะไรวะ
<laughs>
เองนี่ไม่เสียไม่มาตรฐานเลย <laughs> เอาไปโคนล้มเอาไปโคนล้มต้นกล้วย
ไม่ของจริงก็แบบนั้นนี่แต่ในเกมมันทำไม่ได้
อ๋อ เอาหลุดหมดเลย
เอาต้นเท่าไหนดี
แล้วก็ตัดไอ้ใต้กิ่ง เราจะเอารถอะไรมาขนกิ่งออกไปวะ
เผาเดี๋ยวเผาเลย เผาได้เหรอ <laughs>
เฮ้ยไม่มันมีรถอันนี้อยู่ไอ้ปั๊ม มันมีรถ
ก็รถไต่ถอนตออะ
ไม่มันมีรถบดไม้อยู่ไอ้เครื่องบดไม้อะ
ที่มันเลื่อยอะ อ่า
แต่ก่อนเคยเล่นกับใครวะ
ก็ผมนี่แหละ
เอาเหรอ ไป ไอ้มีเครื่องบดไม้อยู่เดี๋ยวเราจับโยนใส่ แล้วก็เอา 10 ล้ออ่ะมาใส่ขี้เลื่อย
ใช่ครับ
เคยอยู่ แต่เครื่องไหนจำไม่ได้ละ ต้องดูใหม่อ่ะ
ผมรู้อยู่ผมเล่นเนี่ยเล่นประจำอยู่
เอาเหรอ อ๋อเขาแอบเล่นนะ
เล่นคนเดียวประจำอ่ะ
โอเคปั๊มของพี่ใส่แบบ นี่แล้วว่ะเต็มแล้วอ่ะดูดิ เดี๋ยวรัดเชือกก่อนแป๊บนึง
ผมอีกสักท่อนหนึ่ง
ของใครอ่ะ
ฮะ
ของพี่ได้3ท่อนเป็นไม้แบบท่อนใหญ่หมดเลยตัดได้3ต้น
เฮ้ย
ไอ้ต้นนี้
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
ไม่รู้ว่าใครแบบมาตัดทิ้งไว้นะไม่รู้จะเก็บ นะฮะดูดิ
ไม่รู้ใครเนาะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ดีเลยว่ะ
เดี๋ยวลงอีกสักให้สักต้นเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเลยกะก่อน กะระยะก่อนเอาตอนนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรพี่แบ่งครึ่งแล้วเดี๋ยวพี่เอาไปเอง เอาไปไว้ไหนนี่เอาไปไว้ที่ไหนดีที่บ้านก่อน
ใช่ครับ เดี๋ยวเอาไปขายนะทุกคนนะ
เออ10 ล้อเป็นไรวะนี่ ไม่มีรถอันนี้ไม้เหรอวะ แบบว่ารถแบบคีบไม้อะไรเงี้ย
มีนะแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
แพงนะ กี่บาทวะ
100-200นี่แหละ เป็นรถคีบไทยใช่ไหมรถคีบอ้อย
เออมันใช้คีบอันนี้ได้คีบไม้ได้นี่ ใช่ไหม
ใช่
เห็นเขาเอามาคีบแบบ พวกต้นยางอะไรพวกเนี้ย
แต่ชีวิตจริงอะคีบได้แต่ในเกมไม่รู้
เอ้ยน่าจะคีบได้นะน่าจะคีบได้แหละ
ใช่ไหม เดี๋ยวผมขออีกสักต้นนะหนึ่งนะทุกคนนะ
เอาครับเอาเลยเอาเลยตามสบายครับ
เดี๋ยวต้นเดียวก็เต็มรถแล้วนี่
โอเค
พี่ไม่เต็มยัง
เต็มแล้วครับผม ไปแล้ว
แต่ผมจะเอาได้ไหมอ่ะ
มาเดี๋ยวออกไปรอด้านนอกครับออกไปรอด้านนอก
ได้ครับ
ผมเล็งไว้ 2-3 ต้นอยู่นะครับด้านนอกนี่ มาแล้วครับเจอแล้ว1ต้น เฮ้ยลงไปทางนู้นดิ โอ้
เอ๊ะทำอะไรอีกน่ะตรงนั้น
อะไรตัดต้นไม้ดิ
อ๋อ
ตัดต้นไม้เองอยู่ไหนนี่
อยู่ด้านในสุดอยู่เลยดิ
ตัดต้นไม้มันขวางทางเนาะ
อ๋อ โอเคครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มา
ไม่รู้อะไรอีกนะทุกคนนะ ไปครับเสร็จแล้วครับ ทางนั้นออกได้ไหมพี่ไม้
เอาได้จะเป็นไร
อยู่ไหนน่ะ
เนี่ยพี่อยู่เนี่ย เอ็งอยู่ไหนวะ
เนี่ยกำลังออกมาแล้วนี่
เหมือนได้ยินเสียงเอ็งอยู่ฝั่งนี้วะ
ใช่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วมันเกะกะนะครับ สองต้นเลยนะครับ
อยู่ไหนวะ
อยู่ที่คุณตัดไว้ปิดนั่นแหละ
<laughs> เอาต้นไม้มันล้มเหรอเอาไม่เห็นวะฝน้
โอ
นึกว่า พายุเข้าหรือเปล่า
<laughs>
เออ มาจอดกันขอถ่ายรูปนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายด้านนอกดีกว่าไป เดี๋ยวเอาไม้ไปเก็บก่อนก็ได้ปามไป
นะครับไปที่บ้านนะ
ใช่ไป นะครับตามไม่ทันนะครับไอ้700อ่ะ
เฮ้ยขนน้อยจังอะรถพี่ไม้อะ
อะไรนะ
ขนน้อยจัง
ผมไม่ได้ขนน้อยครับผมขนไม้
เฮ้ยคว่ำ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 
วัยรุ่นอินโดปาม
ไปไหนเนี่ย
<laughs> แป๊บนึง <laughs> ไม่จอดเลย
ไปแล้วไปเราแล้ว
มันไม่จอดเลยว่ะแป๊บนึง โอ้ใจดำมากเลย ไม่จอดด้วยนะ
วัยรุ่นอินโดไง
ทำไมไม้มันแบบว่าขยับวะ
นั่นแหละครับ
อ๋อมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
แต่ของผมไม่ขยับนะ
โอเค ฮะ
ของผมไม่ขยับเลย
หัวเซิร์ฟเนาะ เราจะความแหล่ไม่ความแหล่อยู่นี่
ถึงบ้านเลยนะพี่ไม้
ซอยไหนอะปาล์มอ้าว
บ้านล้างรถอ่ะ
เลยซอยนี่ป่ะ
เฮ้ยชนบ้าน ครับไปยังครับ อันแน่
อะไร
แบบไหนแหละ
วัยรุ่นอินโดปาล์ม
โอ้ย
<laughs> โอ้แรงจัดว่ะ โอ้วัยรุ่นอินโดว่ะ โคตรแรง มา ไม่มีความสมจริงอะไรเลยว่ะคลิปนี้
นะครับ
ไปครับผมไป ตัดไม้เสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราปิดคลิปดีกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
นะครับ